เนี่ยเพราะฉะนั้นมีโอกาสจะปฏิบัติส่วน ทวนกระแสกิเลสเสียบ้าง ก็น่าจะเป็นลาภที่ประเสริฐอย่างนี้ก็แล้วกันบัณฑิตว่านะการปฏิบัติเนี่ยเป็นลาภที่ประเสริฐ เอาละ ถามเราไปได้เลย ประเด็นตอบแล้วนะว่าทำไมยาก
มันฟังก็เข้าใจนะเรารู้สึกว่ามันไม่ยาก
แต่ว่า
เวลามาปฏิบัติไม่รู้ทำความรู้สึกยาก
กับ แต่ว่ายากยังไงก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยที่คนก็จะปฏิบัติกันได้ ถ้าเป็นสิ่งเหลือวิสัยที่คนเขาจะปฏิบัติกันได้พระพุทธเจ้าจะไม่ตรัสสอนหรอกครับ จะไม่ประกาศพระธรรมหรอกครับ เพราะมันจะเสียเวลาเปล่า นี่ทรงเห็นแล้วว่า คนที่เขาปฏิบัติตามพระองค์ตามคำแนะนำของพระองค์ได้มันมีอยู่ พระองค์จึงทรงเกิดกำลังพระทัยในอันที่จะประกาศพระธรรมของพระองค์ให้แผ่ไพศาลไป ปรินิพพานมาตั้ง 2,500 กว่าปี แต่ว่าธรรมส่วนนี้ก็ยังอยู่ แล้วเราละเลยเพิกเฉยไปได้ยังไง นับว่าเราได้พบขุมทรัพย์อันประเสริฐอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ไม่ทำอะไรไม่เอาขุมทรัพย์นั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตน แล้วเจอไปทำไม เพราะฉะนั้น เมื่อพบปฏิปทาข้อปฏิบัติที่ถูกต้องอย่างนี้แล้ว ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะดำเนินไปตามปฏิปทานี้ เท่าที่โอกาสจะอำนวย เอาละถามต่อได้เลยทีนี้
ในการปฏิบัติเนี่ยครั้งมันก็ดูว่าดูไปได้ดีบางครั้งก็ขาดช่วงแบบเหมือนกับ มัน ไม่ปฏิปต่อแล้วก็มันเหมือนกับ มันลำบากเนี่ยมันไม่สะดวกไปตลอด
ไม่ปฏิปต่อนั้นหมายความว่าไงฟุ้งไปเหรอ
แล้วว่าบางทีมันเหมือนจังหวะที่มันขาดไปแล้ว
ถ้าฟุ้งไป เป็นเรื่องธรรมดาที่สุด สติของเราก็ยังไม่เข้มแข็งยังไม่มีกำลัง ปัญญาก็ยังไม่เข้มแข็งไม่มีกำลัง เราจะมาอยู่กับ ปัจจุบันนั้นติดต่อสม่ำเสมอเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น จึงมีการทิ้งไม่ใช่เจตนาจะทิ้งมันทิ้งเองจิตของเราทิ้งเอง เพราะไม่มีกำลังพอในจะอันที่จะโอบอุ้มเอาไว้เรื่อยๆก็ต้องอบรมไปก่อนให้มันมีกำลังขึ้นมาก่อน แต่ว่าถ้าทิ้งเสียเองอย่างนั้นไม่ถูก ทิ้งเสียเองคืออย่างไรก็คือไม่สำรวมใจ ส่งใจไปนึกถึงนั่นถึงนี่ถึงนู่นเสีย ที่ท่านอาจารย์ไปรีบอกว่าอย่านึกรู้สึก ก็ดีแล้วก็ฟุ้งไม่เป็นไร ฟุ้งก็เป็นธรรมชาติเป็นธรรมะ ก็ดี อย่างนี้เป็นต้น ท่านเห็น ท่านพยายามจะสอนนะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติหมดเลย เพียงแต่ว่าถ้าอย่างหนึ่ง เราจัดการได้ว่า ไม่ให้เป็นอย่างนั้น หรือว่าอีกอย่างให้เป็นอย่างนั้น นั่นก็จัดการไป แต่นี้มันไม่อยู่ในอำนาจแต่ฟุ้งมันไม่อยู่ในอำนาจ ถ้าเราจะไม่ฟุ้งก็มีอย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือเราได้ฌาน และก็เข้าฌานอยู่หรือไม่ก็เป็นพระอรหันต์หมดจดจากกิเลสไป อย่างนั้นไม่ต้องเข้าฌานก็ไม่มีความฟุ้งซ่าน แต่เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นเราก็ต้องฟุ้ง อันนี้ไม่เป็นโทษ แต่ถ้าตั้งใจทิ้งตัวเอง เขาเรียกว่าไม่สำรวมใจ ส่งใจนึกถึงนั่นถึงนี่ เข้ากรรมฐานเป็นผู้ปฏิบัติอันดับแรกที่ต้องมีก่อน ก็คือความสำรวม เพราะฉะนั้นถ้าไม่ต้องการให้เป็นอย่างนี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องเสียหาย ก็มีอย่างเดียวแต่นั้นทำเหตุทำปัจจัยนั่นก็คือมาเข้ากรรมฐานบ่อยๆเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่พอเป็นอย่างนี้แล้วเราไม่ต้องการให้เป็นแล้วเราก็หงุดหงิด ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ถูก อะไรอะไรมันก็อนุโลมตามปัจจัยหมดเลย นะครับ
ขออนุญาตค่ะท่านอาจารย์ใช้ไมค์ไหมคะ
อ้าวก็นี่ไง
ไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดค่ะ
อ้าวยังไม่ได้ใช้เหรอ แล้วกัน ผมได้ยินถนัด หวั่นไหวเลยเพราะผมใช้เครื่องช่วยฟัง <laughs> ละนะ ทีนี้เอาละถ้าไม่ยังไม่มีคำถามผมจะถามเสียเอง การปฏิบัติอย่างนี้ เรียกว่าเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานหมวดพิจารณาอิริยาบถ นั่งเดินยืนนอน อิริยาบถนี้ มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เราไม่อาจจะสมกายอยู่ในท่าใดท่าหนึ่ง ได้ไปเรื่อย มัน ต้องมีการปวดเมื่อยขึ้นมา เวลาเกิดปวดเกิดเมื่อยจะเปลี่ยนอิริยาบถ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาไม่เข้ากรรมฐานมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ คนเรามันต้องเปลี่ยนอิริยาบถอย่างนี้แหละ ทีนี้ เวลานี้มาเข้ากรรมฐาน ใจของคนที่มาเข้ามากรรมฐาน ในระหว่างที่ กำลังจะเปลี่ยนอิริยาบถ ต้องเป็นยังไง เข้าใจคำถามไหม เข้าใจ ถ้าหากว่าเราไม่เข้ากรรมฐาน ก็เกิดปวดเกิดเมื่อยขึ้นมา ใจของเราเป็นยังไงเอาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
เปลี่ยนไปเลยไม่ได้ทำความรู้สึก
เปลี่ยนไปเลย อยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปเลยอย่างนั้น
เปลี่ยน
มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เปลี่ยนถ้าไม่เข้ากรรมฐาน
เมื่อยความปวดเมื่อยไม่เปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ครับ
แต่ไม่ได้ดูว่ารูปอะไร
มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เปลี่ยนถ้าไม่เข้ากรรมฐานตอบผมอีกที
ถ้าไม่กรรมฐานถ้าไม่เข้ากรรมฐาน
ถ้าไม่กรรมฐานเมื่อยนะคะ
อยากสบายค่ะ
ไม่
ถ้าไม่เข้ากรรมฐานก็เหมือนเวลาขยับเราก็จะเหมือนหาสบายอะค่ะอาจารย์
เมื่อย
เดี๋ยวก่อน ความปวดเมื่อยนั่นแหละ เป็นเหตุให้คนเปลี่ยนกรรมฐาน
เปลี่ยนอิริยาบถ
แล้วเวลานี้มาเข้ากรรมฐาน เวลานี้มาเข้ากรรมฐาน เวลาเปลี่ยนอิริยาบถ อะไรเป็นปัจจัยให้เปลี่ยน เดี๋ยวก่อนสิอะไรเป็นปัจจัยให้เปลี่ยนมาเข้ากรรมฐานนะตอนเปลี่ยนอิริยาบถนะ
ต้องมีถ้าไม่เปลี่ยน
ระวังนะอันนี้เป็นสัจจะนะ สัจจะมันจะเข้ากรรมฐานหรือไม่เข้ากรรมฐานมันต่างกันเหรอสัจจะ
ก็เหมือนกัน ไม่ต่าง
เพราะฉะนั้น กำลังเข้ากรรมฐานจะเปลี่ยนอิริยาบถอะไรเป็นปัจจัยเปลี่ยน
ทุกข์ค่ะทุกข์ปวดเมื่อย
<laughs> ถูกไหม ตอบว่าความปวดเมื่อยถูกไหมล่ะถูกสิ
ถ้าไม่เราเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
นะ นะ
อาจารย์จะมาหลอก
ถ้าไปตอบอย่างนี้นะครับผมอยากสอบสวนความเข้าใจที่ละเอียดสักหน่อย ถ้าตอบอย่างนี้ว่าถ้าเข้ากรรมฐานความจำเป็นต้องแก้ทุกข์นั่นแหละ ฟังให้ดีนะ ความจำเป็นต้องแก้ทุกข์นั่นแหละเป็นเหตุให้เปลี่ยนอิริยาบถ ถูกไหมล่ะ
ไม่จำเป็น
ถ้าตอบอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ
อาจารย์
แก้ทุกข์เหมือนกันนะ
มันไม่ต้องแก้นี่ถ้ามันแก้ไม่ได้มันไม่ต้องแก้
ไม่ใช่ จำเป็น
ความ
มันจำเป็น
ไม่จำเป็นก็ต้องแก้
จำเป็นต้องเปลี่ยนแก้ทุกข์นั่นแหละ ทำให้เราต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ตอบอย่างนี้ก็มีแต่ว่าความมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ ความประสงค์จะแก้ทุกข์เป็นเหตุให้เปลี่ยนอิริยาบถ เห็นความต่างกันไหมล่ะ เห็นไหม <laughs> เห็นยังไงครับดร.ครับ
ถ้าความประสงค์นี่หมายความว่าเราอาจจะมีตัณหาก็ไปแทรก คืออยากแต่ความจำเป็นนี่นะ ไม่มีตัณหาก็ไปแทรก เพราะทุกข์มันบีบคั้น
ครับ
เราจำเป็นต้องเปลี่ยน
ครับ
แต่ว่าตอนเปลี่ยนเนี่ยขอให้ใส่ใจในทุกข์
ครับ ใกล้เคียงคือมันเป็นอย่างนี้นะ แต่ถ้าหากว่าตอบว่า ไอ้ความจำเป็นต้องแก้ทุกข์ความประสงค์จะเปลี่ยนแก้ทุกข์นั่นแหละเป็นเหตุให้เปลี่ยนอิริยาบถอย่างนี้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่า เราคิดสะกด ว่าทุกข์เกิดแล้วนะ เป็นทุกข์นะต้องเปลี่ยนนะ ไอ้คิดซะก่อนอย่างนี้ถูกนะไม่ถูกยังไง ตอบไปแล้วก็ต้องรับผิดชอบคำตอบ
ตั้งใจที่จะเปลี่ยนเพราะนึกว่าเดี๋ยวทุกหมดแล้วเราจะเปลี่ยนไปหาอิริยาบถใหม่ ใช่ไหมฮะคือว่าจังหวะข้างหน้าไม่ได้เอารูปใหม่
ครับ
มันไม่ได้ทุกมาจำอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ขอให้ทราบว่า ไอ้ความคิดว่าจะเปลี่ยนแก้ทุกข์ไม่ใช่เงื่อนไขของการใช้อิริยาบถเลย เพราะนั่นแหละถึงได้บอกว่าพอเข้ากรรมฐานแล้วทำใจให้ผิดไปซะนี่ จากความเป็นจริง ก็ให้มีอยู่แค่ว่า ใส่ใจทุกอย่างเดียว ไม่ต้องไปรู้ว่าเปลี่ยนอะไร เราจะเปลี่ยนสมมติแก้ทุกข์แล้วนะเราต้องเปลี่ยนแก้ทุกข์แล้วค่อยเปลี่ยนไม่ถูก
อาจารย์พอทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็มันเปลี่ยน
ถ้าพอทุกข์เกิดขึ้นไม่ต้องไปสนใจความรู้ว่าเปลี่ยนทำไม
เกิดก็เปลี่ยน
ความรู้เนี่ยเป็นปัญญามันเป็นผล ของโยนิโสมนสิการ ท่านมีแต่โยนิโสมนสิการคือใส่ใจทุกอย่างเดียว นอกนั้นจะรู้หรือไม่รู้ ไม่ใช่ธุระ ต้องมีไว้ในใจอย่างนี้ แต่ทีนี้พอเรียนนะครับพอเรียนพอไปฟังธรรมอาจารย์บอกว่าถ้าใส่ใจทุกข์แล้ว ผลอย่างนี้มันจะเกิดขึ้น ปัญญาความรู้อย่างนี้ก็เกิดขึ้น ท่านไปคว้าเอาที่ผลเลย คว้าเอาที่ผลเลยเพราะฉะนั้นไปสร้างความรู้โอ้ ทุกข์เกิดกันเลยนะต้องเปลี่ยนนะ ทุกข์เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ท่านไม่ได้ความรู้สึกหรอกว่าที่เปลี่ยนนะเปลี่ยนแก้ทุกข์ เพราะท่านนึกซะก่อนแล้วว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์คิดเอาซะก่อนแล้ว นะเพราะฉะนั้นไอ้น้ำหนักมันก็มาอยู่ที่ความคิด ไม่ไปที่ตัวทุกข์จริงๆเขาเรียกว่าทิ้งทุกข์มาบริกรรมบางทีก็พูดกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ใส่ใจแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างเดียว แล้วมันก็เป็นตามธรรมชาติด้วย ปกติพอเรา จะเปลี่ยนอิริยาบถเราไม่เข้ากรรมฐาน มันก็เป็นเพราะทุกข์อันนั้นแหละเราจึงได้เปลี่ยน เพียงแต่ว่า ไม่ได้ใส่ใจได้แต่รับทราบ ว่าฉันเมื่อยแล้วฉันจะเปลี่ยน ใส่ใจกับรับทราบเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันอีก ไม่เหมือนกันอีก มีคนเปิดประตูเข้ามา ถ้าหากว่าท่านรับทราบท่านก็ เพียงแค่นี้อ๋อมีคนเข้ามา แต่ถ้าใส่ใจก็คือว่าเข้ามาทำไม ใครเข้ามาธุระ แต่เข้ามาธุระอะไรทำไมแต่งตัวอย่างนี้อย่างนี้เรียกว่าใส่ใจ นะ ตอนที่ไม่เข้ากรรมฐาน คนไม่เข้ากรรมฐานได้แต่รับทราบ นิดเดียวแล้วก็ไปสนใจอิริยาบถใหม่ ซึ่งเวลานั้นยังไม่มีนะ แต่ใจส่งไปก่อน ว่าฉันจะยืนแล้วก็ ถึงมีการยืนติดตามมาว่าฉันจะเดินแล้วก็มีการเดินติดตามมาล่วงหน้าไปหมด เป็นอย่างนี้ทีนี้ คนเข้ากรรมฐาน ถ้าเรียนดีแล้วเข้าอกเข้าใจแล้ว ก็มีโยนิโสมนสิการใส่ใจทุกข์ ไม่ใช่สักแต่ว่ารับรู้ ทีนี้ มีอะไรเป็นเครื่องสังเกตว่าอย่างนี้ใส่ใจ อย่างนี้ไม่ใช่ใส่ใจหรอกแค่รับรู้ มีอะไรเป็นเครื่องสังเกตถึงความต่างกัน ความรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปอะไรวางไว้ก่อน นะถ้าการใช้อิริยาบถ ยังไม่หมดจดยังไม่บริสุทธิ์ ไอ้เรื่องไปรู้รูปรู้นามอะไรไปตามลำดับเกิดไม่ได้
อาจารย์ถามว่า รับรู้กับใส่ใจ นะคะต่างกัน
เนี่ย
มีอะไรเป็นเครื่องสังเกตว่าใส่ใจทุกข์
สังเกต
<laughs> แล้วต่างกันยังไงแค่รับรู้กับใส่ใจแล้วมันต่างกันยังไง อะไรเป็นเครื่องสังเกต
ถ้าใส่ใจนี่น่าจะรู้ว่าทุกข์อะไรเกิดที่ไหน
ถ้ารู้ด้วยนะครับว่ามันเป็นทุกข์อะไรที่เกิดที่ไหน อย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าใส่ใจแล้ว เหมือนกับเขาเข้ามาทำไมแต่งตัวอย่างนี้ นะครับมาธุระอะไรอย่างนั้นก็ใส่ใจ เพราะฉะนั้นถ้าใส่ใจจริงนะครับ ต้องรู้ครับทุกข์อะไร ใครๆก็พูดได้ว่าแก้ทุกข์แก้ทุกข์ ท่านอาจารย์ไปเนี่ยยังถามเลย ว่ากินข้าวแก้ทุกข์อะไรกัน คุณอะไรเนี่ย แกบอกว่า แก้ทุกข์หิว อาจารย์ถามต่อทุกข์หิวอยู่ที่ไหน แกงงคราวนี้ <laughs> ทำไมถามกันอยู่อย่างนี้ อาจารย์จะสอบสวนว่าใส่ใจทุกข์จริงหรือเปล่าเท่านั้นเองเลยถามมาอย่างนั้น ถ้าใส่ใจทุกข์แล้วไอ้ความรู้อย่างนี้มันเกิด แต่ก็เถิดนะครับทั้งที่พูดหลายครั้งหลายหน บางท่านก็เอาคำนี้ไปใช้ทันที นั่นก็คือว่า พอมีทุกข์เกิดขึ้น เขาก็ พยายามตรองว่ามันทุกข์อะไร ทุกข์นั้นเกิดที่ไหน ไม่ถูก ถ้าหากว่าท่านใส่ใจทุกข์จริง มันได้ความรู้เองว่าเป็นทุกข์อะไร นะเกิดที่ไหน ไม่ใช่ท่านไปว่าซะเองว่าอ๋อทุกข์นี้นะทุกข์ปวดเมื่อยนะว่ามันเกิดอยู่ที่ขาคู่นี่เองเนาะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใส่ใจก็รู้เลย ว่าเป็นทุกข์อะไรตรงไหนอันนั้นเป็นเครื่อง แสดงให้เห็นว่ามีการใส่ใจทุกข์จริง ไม่ใช่เอามาทำตั้งแต่แรก เพื่อให้มันเป็นการใส่ใจ พูดง่ายๆว่าเอาเหตุเป็นผลเอาผลเป็นเหตุทุกที ถ้าฟังไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เป็นอันว่าใส่ใจทุกข์ ถ้าใส่ใจทุกข์แล้วเป็นอันว่าต้องรู้แน่นอนว่าทุกข์อะไรอยู่ที่ตรงไหน อันนี้มันไม่มีภาษานี่ พอไปทำขึ้นมาจะมีภาษาเข้าไปสอดแทรก ทุกข์ปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นะทุกข์ปวดเมื่อยมันอยู่ที่ขาคูเนี่ย มีคำว่าปวดเมื่อยมีคำว่าขาคูอะไรเข้ามา ไอ้นั้นมันเป็นเรื่องของการอธิบายตอน ทำความเข้าใจกันเท่านั้น แต่เวลาที่ไปใส่ใจทุกข์จริงไอ้พวกนี้ไม่มีครับ ขาคู่ไม่มี ปวดเมื่อยไม่มี เพราะเวลานั้นมีแต่สภาวะ ที่กล่าวถึงด้วยคำว่าปวดเมื่อย มีแต่สภาวะเนี่ยที่มีบัญญัติว่าขาคู่อะไรทำนองนี้เท่านั้น แต่ว่าเวลาเราปฏิบัติจริงๆมันอยู่ที่ตัวสภาวะต่างหาก เอาก็จริงๆถ้าจะปฏิบัติให้ถูกเลย ฟังให้เข้าใจดีแล้วนะฟังเข้าใจดีแล้วปฏิบัติให้ถูกผมว่าง่ายกว่าที่พยายามจะไปจัดการซะเองนะ ใส่ใจทุกข์เฉยๆไม่ต้องไปรู้มันว่าเป็นทุกข์อะไรไม่ดีกว่าเหรอ ไปรู้ทำไม ว่าเป็นทุกข์นั่นทุกข์นี่มันวุ่นวายเราใส่ใจทุกข์ นอกนั้นให้ทุกข์บอกหมดเลย ว่าเป็นทุกข์อะไรอยู่ที่ตรงไหน และทุกข์นั่นแหละเป็นตัวบอกว่าถึงคราวที่จะเปลี่ยนอิริยาบถ จะต้องทำยังไงเวลานี้ ต้องเปลี่ยนอิริยาบถไปเลยหรือว่าแค่เหยียดขาไปก็พอ ถ้าใส่ใจทุกข์จริงนี่ อันนี้เป็นกระบวนที่ติดตามมาเป็นกระบวนเลยความรู้สึกอย่างนี้ มันง่ายกว่านะที่ไปทำซะเองเนี่ย
เริ่มจากที่ว่าเราเผลอเนี่ยพอตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าพอมันปวดปุ๊บก็เปลี่ยนเลยมันก็มาใส่ใจพอเริ่มใส่ใจปุ๊บก็กลัวไม่รู้ก็ต้อง
ก็เผลอก็เผลอไป
ก็เริ่มจากที่ไม่ใส่ใจว่าเปลี่ยนก็มาใส่ใจพอใส่ใจเสร็จก็ไปใส่ต่อไปอีกว่า
นี่ ถ้าหากว่าพอไม่ใส่ใจเผลอไปแล้วรู้ดีครับ
ไป
ดี เราจะได้รู้ว่าเรานี่ยังมีโอกาสเผลอ เพราะฉะนั้นก็จะมีการระมัดระวังตั้งสติขึ้นมา ให้มันมากกว่านี้ ไอ้เรื่องเผลอเป็นเรื่องธรรมดา เผลอก็ไม่เป็นไรเช่นเดียวกับผมนั่นแหละ ไอ้ตอนที่ไม่เผลอน่ะสิไปเที่ยวจัดการอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ถูกเลย การปฏิบัติเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ธรรมะเขาสอนความจริงให้เราทราบ ไม่ใช่เราเอาความจริงไปยัดเยียดใส่เขา เวลาเราปฏิบัติเราเรียนมากเราชอบเอาความจริงจากการเรียนไปใส่เขานะ นั่งอยู่ก็ลุกนั่งลุกนั่งลุกนั่งยืนขึ้นก็ลุกยืนลุกยืนออกเดินก็ลุกเดินลุกเดินไป สั่งเขาหรือบอกเขาให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปหมด แต่ว่าเรื่องทุกข์เนี่ยสำคัญเป็นอันดับแรกก่อน อิริยาบถมันเรื่องของทุกข์เป็นสำคัญ เพราะเราเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เสมอการเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เสมอนั่นแหละเป็นเครื่องแสดงว่า เราเนี่ยถูกทุกขเวทนา เกี่ยวกับการใช้อิริยาบถนานๆและเกิดความปวดเมื่อยขึ้นนี้ครอบงำทุกนี้ครอบงำ เพราะฉะนั้นก็เอามาเป็นประโยชน์แก่การละกิเลสซะเลย นั่นก็คือว่าใส่ใจทุกข์ในเวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถ เป็นอย่างนี้ คราวนี้มันก็จะหมดจดจากตัณหาไปส่วนหนึ่ง เพราะถ้าหากว่าไม่ใส่ใจทุกข์แล้วเราเปลี่ยนอิริยาบถไป ไอ้ที่จะไม่เป็นเหยื่อของตัณหาไม่มีหรอกครับ ตัณหาอะไร ถ้าเป็นเหยื่อของตัณหาไม่ใส่ใจทุกข์ตัณหาอาศัยอะไร คือพูดก็ต้องพูดได้ว่าตัณหาเข้าตัณหาอาศัยแต่ว่าพอมาถามว่าอาศัยอะไร อะไรเป็นเหยื่อของตัณหาในเวลานั้น คราวนี้ก็หาคำตอบกันวุ่นวายเลย เอายังไงดีนะอาศัยอะไรทราบไหม นะครับ
ความสบาย
ตอบเก่ง ปกติถ้าไม่เข้ากรรมฐานนะครับ คนเปลี่ยนอิริยาบถนะ มีอยู่สองอย่าง หนึ่งปวดเมื่อยก็เกิดปฏิฆะ ในอิริยาบถเก่า รู้อยู่ว่าถ้าหากว่าเปลี่ยนอิริยาบถใหม่ มันก็ อันนี้หายก็จะเกิดความสบาย ก็ต้องการสุขคราวนี้ รังเกียจทุกข์ในอิริยาบถเก่าต้องการสุขในอิริยาบถใหม่ต่อไปอีก อิริยาบถเก่าก็เป็นที่นอนตามของปฏิฆานุสัยอิริยาบถใหม่ก็เป็นที่นอนตามของ ไอ้กามราคานุสัยไป พูดง่ายๆว่าความยินดี ตามเข้าไปในอิริยาบถเก่าที่เป็นทุกข์ ไอ้ความยินร้ายสิตามเข้าไปในอิริยาบถเก่าที่เป็นทุกข์ไอ้ความยินดีก็ตามเข้าไปในอิริยาบถใหม่ที่เป็นสุข ทั้งที่อิริยาบถใหม่ยังไม่มี ไม่ใช่พอคิดจะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไล่เลย ยังไม่มีแต่ว่าใจมันเอื้อมไปก่อนแล้ว อนาคตก็ไม่ใช่อนาคตไกลๆที่ไหนอนาคตบัดเดี๋ยวนั้นแหละจะมีเดี๋ยวนั้นแหละ อนาคตแสนไกล ก็เป็นอย่างนี้ไปตลอด ทีนี้ มาเข้ากรรมฐาน ปรากฏว่าคนเข้ากรรมฐานมีกิเลสเกี่ยวกับการใช้อิริยาบถมากกว่าคนที่ไม่เข้านะ เพราะว่า นอกจากจะต้องการความสุขสบาย จากการได้เปลี่ยนเป็นอิริยาบถใหม่แล้ว ยังมีอะไรแอบแฝงอยู่ในใจอย่าง นั่นก็คือว่า ความรู้หรือปัญญา ไอ้ที่รู้ว่าเปลี่ยนแก้ทุกข์นะ เห็นว่าประเสริฐ เห็นไหมเพิ่มขึ้นมาอย่างทำไมจะว่ากิเลสไม่มากกว่าเขาว่าต้องมากกว่าเลย ไหนว่ามาปฏิบัติละกิเลสไงนะครับเสร็จแล้วก็มาเพิ่มขึ้นอีกอย่างเป็นกิเลสของคนเข้ากรรมฐานโดยเฉพาะ คนไม่เข้าก็ยังไม่มีเลยกิเลสเนี่ย เราไปถามใครต่อใครพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาด แม่ค้า เปลี่ยนอิริยาบถทำไมนั่น นั่งทำไมรู้ไหม แต่เขาก็มองหน้าไว้เลยถามประหลาดนะครับแต่เขาไม่มีหรอกนั่งแก้ทุกข์อะไรเลยเขาไม่ต้องการจะรู้อย่างนี้ด้วย แต่เรามาเข้ากรรมฐาน เราเห็นว่าเป็นเรื่องน่ารู้ ใจของเราเอื้อมไปหาผลทันที ความรู้นั้นเป็นผลนะ จึงละเลยเหตุคือโยนิโสมนสิการเสีย ถ้าหากว่ามุ่งมั่นจะทำเหตุพอใจแต่จะทำเหตุให้ถูก ใจไม่เอื้อมไปหาผลจนเกินไปนะได้แต่รู้จากการเรียนมาว่าถ้าหากว่าใส่ใจทุกความรู้อย่างนี้มันเกิดขึ้น พอมาเข้ากรรมฐานจริง ไอ้ผลนั้นก็ตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นสิ่งที่เกิดจากเหตุก็เลยมาหนักแน่นที่เหตุ พอใจที่จะทำเหตุไอ้ความพอใจนั้นเป็นฉันทะ แต่ถ้ามุ่งไปที่ผลที่จะเกิดขึ้นไอ้ความพอใจนั้นคือตัณหา ตัณหาเล็งเอาผล แต่ฉันทะน่ะพอใจจะทำเหตุ ฉันทะเจตสิกเห็นไหมชื่อเขา กัตตุกัมมยตาฉันทะ ฉันทะคือความพอใจที่จะทำ ไม่ใช่ฉันทะคือความพอใจผลที่เกิดจากการทำไม่มีแต่ไอ้อย่างนั้นมันตัณหา เพราะฉะนั้น ไอ้ที่เขาพูดกันว่า อย่าทำด้วยความต้องการ ต้องการแล้วก็ไม่ถูกหรอก ถ้าไม่ต้องการแล้ว มาทำไม เดี๋ยวก็ถามต่อนะ แม้ต้องการจะทำให้ถูกก็ไม่ถูก <laughs> ต้องการจะทำให้ถูกก็ไม่ถูก ต้องไม่มีความต้องการอาศัยเลยความต้องการเป็นตัณหา ที่ไหนพูดที่อย่างนี้ ทราบไหม ก็ที่นี่เลย แต่ไม่ใช่ผมแน่นอนผมไม่พูดอย่างนี้ ผมไม่พูดอย่างนี้แน่นอนนะครับต้องการทำให้ถูก ก็ไม่ได้ฮะ ถ้าไม่ต้องการทำให้ถูกปฏิบัติให้ถูกแล้ว ทำไมมาที่นี่ล่ะ ทำไมต้องการจะพบท่านอาจารย์ปานี ถ้าไม่ต้องการจะถูก ก็ไม่ต้องไปสนใจท่านสิ เราต้องการจะปฏิบัติให้ถูกจึงมาเจอท่าน เพราะฉะนั้นน่ากลัวว่าเป็นคำพูดที่ใช้ไม่ได้ คิดดูแต่ถ้าไม่ต้องการทำให้ถูกอะไรมันจะเกิดขึ้น พูดอะไรก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ต้องการจะปฏิบัติให้ถูกอยู่บ้านเฉยๆมัน ไม่มีการปฏิบัติให้ถูกต้องอยู่แล้วก็อยู่อย่างนั้นไปดี มาแล้ว มาปฏิบัติก็ต้องรู้สิ ว่าผลจากการปฏิบัติคือยังไงแล้วปฏิบัติยังไงมันถึงจะมีผลอย่างนี้ ใครสอนได้ มีความรู้ที่แท้จริงก็ไปเจอคนนั้น นั่นแหละ คิดด้วยคิดว่าถ้าหากว่าเจอท่านแล้วท่านจะแนะนำให้เราปฏิบัติได้ถูกต้อง ก็เป็นนั้นว่าเราต้องการความถูกต้อง ความต้องการมันต้องมี ต้องการจะปฏิบัติคือต้องการทำเหตุนะครับ ไอ้อย่างนี้เป็นฉันทะแม้มาสงเคราะห์เป็นตัณหาจะหมด อุตส่าห์เรียนอภิธรรมนะ มันก็ไม่ถูก พระอรหันต์ก็ยังมีเลยกัตตุกมัยตาฉันทะ ท่านก็ ต้องการที่จะแสดงธรรม ให้เขาฟังและเข้าใจ แต่เพราะความที่ไม่ท่านไม่ได้เอื้อมไปหาผลว่าเขาต้องจะเข้าใจให้ได้ ท่านรู้แต่ว่าต้องแสดงอย่างนี้อย่างนี้เขาจะได้เข้าใจ แต่ถ้าเขาไม่เข้าใจอีกแหละ ท่านก็ไม่เดือดร้อนอะไร เป็นอย่างนั้น
ท่านคะ